สวัสดีครับ ร้าน DD-Accessories นะครับ เดี๋ยวมารีวิวท่อ HKS ใส่ City ตัวใหม่นะครับ 1.0 Turbo ท่อสูตร HK เดี๋ยวเรามาดูกันใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ และนี่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ท่อ HK ตัวเขียวท่ออยู่ตรงนี้ เรียบร้อยเนียน เนียนกิ๊บ ตรงรุ่น นี่ตรงประเก็น เรียบร้อย สวยงามสวยงาม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับว่าเป็นยังไง เรามาฟังเสียงนะครับท่อ HK City ใหม่ ท่อ HK สวยๆเลย ติดตั้งง่าย ใครไม่มีที่ติดตั้งก็รับติดตั้งด้วยนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับตามไลน์ด้านล่างได้นะครับของร้าน DD-Accessories นะครับขอบคุณครับ